โอเคครับพี่อ่ะ action ครับ
อร่อย แต่ยังไม่ถึงที่สุด ซึ่งอันนี้เป็นโยเกิร์ตที่เราได้มาจากตลาด แต่เราสามารถทำให้อร่อยกว่านี้ได้ แล้วก็ เป็นโยเกิร์ตที่เราทำเอง ทำง่าย เราไม่ต้องรีบ ทำช้าๆก็ได้ ใจเย็นๆ รสชาติก็จะอร่อยขึ้น ทีนี้ เรา จะลองทำโยเกิร์ตแบบช้าๆดู จะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราลองทำกันดู เอานมใส่หม้อตั้งไฟให้อุ่นคือเอามือจุ่มแล้วทนได้ใส่โยเกิร์ตเข้าไป2ช้อนโต๊ะคนคนคนให้เข้ากันเอาฝาปิดแล้วยกลงใส่ในกล่องโฟมแค่นี้ก็เสร็จแล้ว หลังจากเราเอาใส่ในกล่องโฟมแล้วทิ้งไว้ประมาณ 6-12 ชั่วโมงจุลินทรีย์ก็จะเริ่มทำงานทำให้นมทั้งหม้อเนี่ยกลายเป็นโยเกิร์ตที่ดีที่สุดหลังจากนั้นเราก็สามารถที่จะชิมได้เลยครับ อร่อย อร่อยมาก
โอเค หนึ่งสองสาม
โอเค ทำครีมชีสง่ายหม้อโยเกิร์ตเทมัดแขวนรอ เสร็จ โยเกิร์ตหรือชีสเป็นสิ่งที่ทำได้ง่ายๆเราทำให้สวยยิ่งกว่าในภัตตาคารก็ได้ ชีวิตต้องง่ายถ้ามันยากแสดงว่ามันผิด เสร็จ